สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ในคลิปนี้ผมพาเพื่อนมาดูว่า เวลาทำผักไฮโดรน้ำนิ่งฤดูฝนเนี่ยมันยากยังไง ในส่วนตรงนี้คือผมทำคลิปวันนี้วันที่ 13 สิงหาปี 66 ครับ หน้าฝนปีที่ 5 แต่ปีนี้บ้านผมลมแรงมากครับ ลมแรงกระทั่งแบบเนี่ยสิงหาแล้วยังใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนยังไม่ได้เลย ทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ยลมแรงมากเลยครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยฝนตกช่วงเย็นตกยาวตกหนักด้วย ลมก็ยังแรงเหมือนเดิมอีกเดี๋ยวผมพามาดูครับว่า เวลาทำผักฤดูฝนเนี่ยสิ่งที่ยากและน่าเบื่อที่สุด คืออะไรขออนุญาตสลับกล้องครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยที่บ้านผม ทุ่งนา มาดูครับ เนี่ย ตกหนักจริงๆแล้วตกบ่อยด้วยบ้านผม ตก2วันหยุด3วันตก2วันหยุด3วัน เป็นแบบนี้ตลอดเลยช่วงนี้ มาดูครับ สิ่งที่น่าเบื่อคือผมอะยังใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนยังไม่ได้ ดูฮะตรงนี้หักต้องหามาเปลี่ยน ไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้ นี่ที่สำคัญเลย น้ำ ฝนตกมา เติมน้ำให้เราเองน้ำเต็มแบบนี้เนี่ย ยิ่งตัวเรดโอ๊กด้วยเนี่ยฮะ ไซส์นี้ นี่ ถ้าอยู่ๆตายแบบนี้ สิ่งเดียวที่เกิดขึ้นก็คือ รังรั่วนี่จริงๆด้วย คือถุงดำรั่วนั่นเองมันมีมดครับเนี่ย นี่รอยเขาเจาะ ต้นเหตุ มด ถ้าเดินมาแล้วเจอแบบนี้รังรั่วแน่นอน นี่ครับ สิ่งที่เราต้องทำ หลังจากฝนตกหนักๆ เดินตักน้ำนี่แหละครับ หนักจริงๆ อันนี้ ต้นไซส์นี้ยังไงก็ต้องตักน้ำนะครับต้นที่ไม่ต้องตักน้ำผมพามาดูไซส์เอานะครับไม่ต้องนับอายุเพราะผักเพื่อนๆกับผักผมหรือผักใครก็ช่าง มันจะโตไม่เท่ากันในช่วงนี้ เนื่องจากสภาพแวดล้อมของแต่ละคนต่างกันอย่างผมฝนตกบ่อย ไม่ค่อยมีแดดช่วงที่ผ่านมาก็กรีนโอ๊กนี่ตัวดีเลยครับ ยืดซะจนแบบ น่าเกลียดเลย นี่มาดูฮะ ไซส์นี้ โอ้ยเดี๋ยว นี่ฮะ ตกหนักจนแบบน้ำท่วมต้นพันธุ์หมดเลย ตะแคงครับให้น้ำไหลออก แค่นี้ก่อน ก็ยังท่วมอยู่ เดี๋ยวดึงขึ้นหน่อย เดี๋ยวนะฮะ ผมจะไม่ลอยน้ำลึกครับ เพราะว่าการลอยน้ำลึกมันจะมีบางช่วงฤดูเนี่ย อย่างช่วงเดือนที่ผ่านมามันจะทำให้ตัวสีแดงเนี่ยตาย ด้วยสาเหตุอะไรผมก็ไม่อยากรู้หรอกครับ ผมก็เลยเลือกวิธีนี้ มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องต้นพันธุ์ เพราะว่าผมจะทำต้นพันธุ์ทุกๆ3วัน4วันนะ ช่วงนี้4วันทำครั้งครับ ช่วงนี้ ก็ ปัญหาเรื่องต้นพันธุ์แน่นอนครับ เจอจุกจิกเยอะ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจปรับตัวเรียนรู้ก็อยู่ได้ครับ แค่นั้นเนี่ย แต่ไข่น้ำเริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยฮะ เวลาฝนตกก็ต้องมาดูอย่างเงี้ยฮะ มันน่าเบื่อตรงนี้แหละ ต้นไซส์นี้ น้ำเต็ม ได้ไม่เป็นไร ไซส์นี้นะครับ แต่ถ้าโตกว่านี้หน่อยนึงเนี่ยไม่ได้เลย เนี่ยไซส์นี้ไม่ต้องตักน้ำก็ได้ ไซส์นี้ยังไม่ต้องตัก อันเนี้ยยังไม่เติมปุ๋ยเลยนะฮะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 72 ลัง ยังไม่ได้เติมปุ๋ยเลย <laughs> ปลูก2รอบยังไม่ได้เติมปุ๋ย ไม่มีเวลาจริงๆฮะ คือถ้าเติมปุ๋ยช้าเป็นอะไรไหม มันไม่เป็นไรหรอกครับ เติมช้าคือมันโตช้า แค่นั้นเอง เติมเร็วโตเร็ว เติมก่อนปลูกยิ่งดีครับ ถ้าปลูกแล้วเติมอย่างผมเนี่ย เติมช้าผักก็โตช้า ขออนุญาตกินน้ำก่อน นี่ฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ที่สำคัญเลย ต้องดูเวลาฝนตกก็อย่างผมพูดนะครับ มาเดินตักน้ำเนี่ยแหละ ผมก็ก่อนตักน้ำก็เลยพาเพื่อนๆมาดูว่า ต้นไซส์ไหนควรตักไซส์ไหนไม่ควรตัก อย่างนี้นะฮะเนี่ย ลมแรงครับดู อันเนี้ยยกขึ้นแล้ว หล่นไปอีก ดูสภาพโรงเรือนนั่นเนี่ย ดูฮะ ลมแรงจริง เนี่ย ไม่งั้นนะผมใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนคลุมไปนานแล้ว อย่างปีก่อนๆเนี่ยผมคลุมตั้งแต่เดือนพฤษภาเลยนะครับ เพราะว่าคลุมได้ผมก็คลุม แต่ปีนี้เนี่ยไม่ได้เลย ลมแรง ดูฮะเนี่ยตรงเนี้ยหลุดปลิวออกมาเลย ฝาลังกระเด็น อยู่ฝั่งนี้ สองฝา นี่ฮะ ฝาลังกระเด็นออกเลย ลมแรงจริงๆ นะ เดี๋ยวผมพามาดู ต้นไซส์ที่เราต้อง ตักน้ำออกและอย่าชะล่าใจ นี่ฮะ เปิงหมดเลยหลังคา เนี่ย ฝายังปลิวเลย อ่ะตรงนี้ผมลองแบบ ไม่คลุมด้านข้างดูนะครับ กรีนโอ๊กเนี่ยต้องมาตักน้ำ ต้องตักน้ำเลย เรดโอ๊กนี่รากเริ่มเหลืองแล้วนะฮะ นี่แค่ตอนตกเมื่อคืนนี้เนี่ยมันจะมองออกเหลืองนิดๆแล้ว ชะล่าใจไม่ได้เลยเดี๋ยวมาดูตัวนี้หน่อย เดี๋ยวนะ ต้องตักน้ำเนี่ย ต้องตักน้ำหมดเลยฝนตกหนักครับฝาปลิวสองฝา นู่น นี่ ต้องตักหมดเลยครับ นี่ฮะมันน่าเบื่อตรงนี้แหละหน้าฝนถ้าเราไม่มีพลาสติกคลุม ต้องมาเดินตักของผมจะขาดไปรุ่นหนึ่ง คือรุ่นในโรงใหญ่ผมเก็บแล้วเนาะแล้วมันจะมีรุ่นก่อนเนี่ยคือลูกสวนเนี่ยมาแย่งต้นพันธุ์ผมไป รุ่นนี้ผมก็เลยจะไม่มีขายไปประมาณ4 วัน เพราะว่าผักหนึ่งรุ่นหายไป ปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับหน้าฝนเนี่ยปัญหาจุกจิกที่สุดเลย บ้านผมมันลมแรงเพื่อนๆคนใดใช้พลาสติกคลุมได้คลุมเลยนะครับไม่งั้นก็เนี่ยปัญหาอย่างนี้เลยเนี่ย ดูครับมัน เอาของผมย่นไปหมดเลยเนี่ยครับ ดูหลังคา กระจุยหมด อ่ะสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหายังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยมา ถามไถ่กันได้นะครับในส่วนตรงนี้ ซึ่งอย่างของผมเนี่ยดูแท้ปัญหาจุกจิกเยอะ ทำผักสลัด หรือเพื่อนคนใดต้องการปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ยังไงทางสวนที่ทางสวนใช้ก็มีไปแบ่งกันได้นะครับในส่วนตรงนี้ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิป ทุกๆคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับผักสลัด ถ้ายังไงก็แอดไลน์มาคุยมาถามกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปตักน้ำต่อก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ